ตำรวจท่องเที่ยวควบคุมตัวนักท่องเที่ยวประมาณ 50 คนนะครับหลังพบว่ามีการรวมตัวกันก่อเหตุอาชญากรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เบื้องต้นพบว่าไม่มีหนังสือเดินทางเข้าประเทศไทยจำนวนหนึ่งครับ ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกันตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยว ควบคุมตัวมาตรวจสอบประวัติและสารเสพติด หลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมาก ว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้มักรวมกลุ่มการก่อเหตุอาชญากรรม ในบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานคร พลตำรวจตรีรออิงคไพโรจน์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวเปิดเผยถึงการตรวจสอบพื้นที่เป้าหมาย 5 จุด ในย่านอุดมสุข บางนาและพญาไทสามารถควบคุมตัวนักท่องเที่ยวสัญชาติโคลัมเบีย ไนจีเรีย คองโก และกานารวม 49 คน โดยส่วนใหญ่จะรวมกลุ่มกันอยู่ในชุมชนต่างๆ และมักจะก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ จึงวางแผนเข้าตรวจค้น
ไม่มีพวกนี้ไม่เล่นกันตั้งแต่
จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีหนังสือเดินทาง 5 คนนะครับ และหนังสือเดินทางหมดอายุ 6 คน ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง ทางนี้ตำรวจยังส่งตัวผู้ต้องสงสัย 2 คนตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อหาสารเสพติด รวมทั้งตรวจปัสสาวะผู้ที่ถูกควบคุมตัวมาทั้งหมดนะครับดำเนินการตามกฎหมายและผลักดันออกนอกประเทศต่อไปครับ
ตัวนี้ก็เป็นของทีมที่ดู